สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นทางในประเทศหรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mẹ Nong Copter อีกแล้ว มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ กะอยู่เฮือนลุ่มคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่ากับบรรยากาศยามแลงๆ มื้อนี้เนาะ แดดกำลังอ่อนพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดเวียกคือเก่า ยังบ่แล้วเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮากะแดดอ่อนแล้วพากันมาเฮ็ด มื้อนี้กะบรรยากาศก็ดีพี่น้องเอ้ย มีลมแน่เนาะ ลมห่วยห่วยแน่ เฮ็ดเวียกก็บ่ค่อยเมื่อยปานใด ลมเย็นสบายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แดดอ่อนแล้วบดแล้วเนาะ เช้านี้ก็พากันลงทำบุญอยู่วัดอยู่วาพุ้นแหละ เพราะว่าเป็นวันพระใหญ่วันศีลใหญ่ หลังจากนี้ก็เฮาก็มาเฮ็ดเวียกคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นๆ มื้อนี้ลมพัดจ้วยจ้วยอยู่ เสียงงัวเสียงนั่นฮ้องสนั่นอยู่พุ่นน่ะ ไอ้ตาเอ้ย
ป้าลุง
ป้าลุงใช้ดุบ่
ป้าลุง
เฮ้ย ป้าเพิ่นก็ไปบุญธาตุนี่ใช่ม้อยอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้อยู่สองคนสามคนแม่ลูก พากันไปเบิดได้เนาะ วันนี้แมงเตอร์สิอยู่ดินใช่ <laughs> ว่าแต่ว่าที่ร้อยชีร้อยชนก้นน่ะติไอ้ตา หาลุงทาเพิ่นมาอยู่ดินช่อยต่างหาต่างจ้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ มาอยู่มาถม มาถมบันไดอันนี้สิเฮ็ดบันไดพี่น้องให้มันเพียงกัน เพราะว่าดินมันบ่อันเพียงปานใดเนาะ ก็เลยเอามาถมนี่ สิบันไดออกมานี่พี่น้องเอ้ย นี่ จะถมแล้วก็หดน้ำให้มันแจบพุ่นแหละเนาะ เฮาก็จังมาอันเฮ็ด แมงเตอร์ว่าสิเฮ็ด เบิ่ง ว่าสิเฮ็ดบันไดข้างนี้พี่น้องเอ้ย ข้างๆ นี่เนาะ อันนี้สิเอาดินมาใส่นี่ อยู่ประมาณนี้ ให้มันขึ้นมาสูงกับหมู่มันนี่เนาะ แล้วเฮาก็สิเอาน้ำมาหดให้ดินมันอิ่มน้ำอิ่มหยังแล้วก็เฮาจังเฮ็ดเนาะ ดินก็เอาหมากไม้ออก อันนี้มันคาไม้พี่น้องเอ้ย แตกเบิดเลยนะ เอามาถมแต่ค่านี่แหละเนาะ เฮาก็บ่ได้หลายดอก ถมให้เพียงกันเล็กน้อย มาเฮ็ดก่อบันไดขึ้น จักสิเฮ็ดเองจักสิเฮ็ดเป็นหรือบ่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดบันไดพ่อน้องเตอร์เพิ่นก็บ่เคยเฮ็ด จักสิเป็นหรือบ่แหละ บ่เป็นก็ได้หาจ้างเพิ่นคือเก่าแหละ นี่ก็จักหน่อยสิมาสับใส่ให้เพิ่นนั่นก่อนเนาะ แต่เฮ็ดน้อยๆนี่เฮ็ดเองก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย บันไดข้างทางนี้ มันบ่ได้ใหญ่ เพราะว่ามันบ่ได้หลายขั้น ข้างทางนี้เฮ็ดขั้นเดียวนี่เนาะ นี่พ่อน้องเตอร์เพิ่นก็เอาอันนี้เฮ็ดเอา เฮ็ดข้างเดียวนี่ นั่นมันหลายขั้นนะ จักสิเฮ็ดก็ย่านมันบ่งามเนาะ เฮ็ดเป็นหรือบ่ อันนี้เฮ็ดเองอันนี้ <laughs> เป็นทางในเฮือนเฮาตอนนี้พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ปัดบ่ได้กวาดบ่ได้เมี้ยนซ้ำเนาะ เบิ่งทางพ่อเตอร์เพิ่นกะสิกำลังสิก่อแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อแล้วแล้วกะสิมามัดไม้มัดเหล็กเทคานบัดนี้เนาะ เทคานมื้ออื่นพุ้นแหละสิได้เทพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้กะเพิ่นกะมัดไม้จักสิแล้วหรือบ่เนาะ คือเห็นมัดก็แต่เช้าพี่น้องเอ้ย แม่นหยังลูก นี่ หั่น เสียงไผตัดไม้ด้วยนั่นอยู่นะ ใช่ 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 มาพี้ลูก มาพี้ ไปสบายดีพ่อจ้อยกันไป สบายดีกัน ไป สบายดี สาวแล้วละบ่ <laughs> มื้ออื่นเพิ่นได้สิได้เทนี่เนาะ เบิ่งช่วงนี้ มื้ออื่นก็จะ
เทแล้ว
มื้ออื่นจักสิได้เทหรือบ่ ก่อแล้ว ก่อมื้อวานนี้ แล้วมื้อวานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้กะแล้วแล้วกะสิมามัดไม้มื้อนี้ มัดแต่เช้าพุ้นได้ เพิ่นเฮ็ดยังบ่แล้วอยู่ เพิ่นก่อวานนี้ตอนแลงวานนี้ก็แล้ว ก็มันก็ค่ำเลยเนาะ ก็เลยบ่ได้มัดเหล็กมัดไม้พี่น้อง มาก็แต่เช้านี่ก็ทางพ่อน้องเตอร์เพิ่นก็มามัดเหล็กอันนี้เนาะ โอ้ ถ้าผ่านไปให้ฮอด 10 กว่ามื้อพุ้นจัก <laughs> เพื่อสิแล้วนี่ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้ออื่นจักสิแล้วหรือบ่มื้ออื่นนี่ เพราะว่ามื้อนี้ก็ได้มัดเหล็กกับอันมัดไม้เนาะ โอ้ ก็ได้ช่ำนี้ก็ อ๋อ เพื่อสิหามาใส่นี่ก็เป็นฮูนี่ โอ้ มื้ออื่น ถ้าได้เทมื้ออื่นคือสิแล้วเนาะ แต่จักสิได้เทหรือบ่เดี๋ยวมื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ย นะครับ เพิ่นมัดเหล็กก่อแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เหลือแต่เทคานเทิงเนี่ยกะแล้วบัดนี้ แล้วก็เฮากะสิได้หาขุดดินมาใส่ทางนี้อีกให้มันเพียงกันพี่น้องเอ้ยเนาะ คือสิจบสิ้นบาดนี้ เตอร์ก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าเนาะ ก็เลยถ่ายแต่นี่แหละ บรรยากาศรอบๆเฮือนนี่แหละ ให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าเนาะ จักสิถ่ายหยังลงพี่น้องเอ้ย หาถ่ายหยังลงกะบ่มีคนเบิ่งเนาะ แม่น้องเตอร์ก็ได้ถ่ายนำเฮือนนำซานไปเรื่อยๆเนาะ พอบ่ปิดกั้นโฆษณาพี่น้องเอ้ย ก็เป็นจังใดก็กดเข้ามาเบิ่งมาชม ให้กำลังใจแม่น้องเตอร์แหน่เด้อเนาะพี่น้อง ทางใดก็ทางใกล้ทางไกลก็พี่น้องเอ้ย มาให้กำลังใจกันแน่ อย่าเฮ็ดก็ดุนะ ตีมาฮู้มันหักนะฮะ สบายดีป้าลุงนะลูกล่ะ สบายดีนะลูก
สบายดี
เด้อ <laughs> เจ้าคือบ่ไปบุญนำน้องเชอกับอันเอื้อยครีมลูกล่ะ ฮะ บ่มีเงิน ได้ <laughs> บ่มีเงินบ่ได้ไปซ้ำติลูก เออ บ่มีก็อย่าดอก บ่ไปก็อย่าเนาะ ย่านเมารถเนาะ เออ โดยเนี่ยลูก เฮาย่านเมารถ บ่ไปก็อย่า ย่านเมารถเด้ แม่พาอยู่เฮือนนี่แหละ อย่าเคาะมันลูก หมากมันสิหล่น ไป แม่ไปอันสับดินก็ได้สิเด้อ ให้มันแตกแล้วเฮาจั่งหดน้ำมันเนาะ มาพี้ ลมแท้บัดนี้เนาะ ค่ำมายังลมบัดนี้ อากาศก็สิเย็นอีกจักพี่น้องเอ้ยเนาะ ลมห่วยๆแล้วบัดนี้ พู้น ใบพร้าวติงน่วมๆอยู่ มากวาดขี้เหงื่อให้แม่นี่ลูก แม่สิจูดขี้เหงื่อ แม่สิสับมันนี่ สับให้มันแตก ป้าเพิ่นสิย้ายเล้าไปอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่พุ้น อยู่ข้างๆอันเฮือนเนาะ ทางน่ะ ทางหลังเฮือนครัวลาวพุ้น แต่จักตอนใดแหละ เพิ่นสิย้ายไปเนาะ แม่น้องเตอร์ก็พอให้มันมีหน้าบ้านอันขึ้นแน่หน่อยนึง เพราะว่ามันห้อมพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นถอกใส่ น้องเตอร์ไปเคลียร์ไปสับให้เพิ่นก่อนเนาะ เฮ็ดมาถ้าลูกมันครบเด้อ
มันหลาย
น้อยบะ
บ้านไหนลูก
สบายดีเด้อ สบายดีพี่น้องเนาะ มาสับดินก่อน แดด แดดอ่อนแล้วบัดนี้ ไอ้ต้าไปเอาอันนั้นไปลูกไป จกไปพุ้นน่ะ ไปจกมาให้แม่แน่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เฮือนป้า แตกแล้ว เอามาหดน้ำใส่มัน เลยบ่มา โอ้ ตาย นักแค่เลยค่ะ โอ้ ขอบใจลูกละ อ่ะ บักหล่าเอาเสียมมา ชับโลดนี่ ชับก่อน เดี๋ยวให้มันแตกลูก เอาเสียมหน่อยมาชับก็ได้นะ อ่ะ กินข้าวได้ พักก่อน พักก่อน ให้แม่ชับให้ก่อน จักหน่อยอยู่เมื่อ มีผ้าอยู่มาก่อน แต่เราเอามาแต่ผ้าอะไรเนาะ ผ้าเสาเลย ก่อนหันมานี่ เอาผ้าพันใหม่ออกว่าจ้ะ เห็นบ่ผ้าใหญ่ ถามพ่อดูลูก ผ้าใหญ่มาให้แม่เลย ถ้ามันแตกก่อน แตกก่อนไง จะเอาน้ำมาหด มาให้มันเจ็บ ก็จะมาคอยเฮ็ดตรงแน่นเนาะ จะตอกใส่ขานี่แล้วจ้ะ เอาเสาตัวนี้กับตัวนั้น เป็นเชือกที่ว่าเอาเหล็กยาดอกตัวหมูมัน มาเก็บบันไดให้มันเถอะ เอาผ้ามาดีกว่าลูก เห็นบ่ผ้า เป็นพันใหม่เหรอ ไม่หรอกก็แล้วน่ะ เจ็บหน่อยก่อน ผ้าคนหลักเอาแล้วจักผ้าใหญ่ แน่นแท้ เอาผ้าก่อนเด้อ ทับผ้าแม่เด้อ แม่หาผ้าก่อน ไปเด้อ ตัดใหม่ออกก่อน โอ้ เข้า ร่มนะฮะ ป้ากับพาเขาครับ บ่มีหมู่ได้บัดนี้ หมู่ไปขาดปะได้ เออ เอาดินมาถมนี่ว่าสิเฮ็ด อันนี้บันไดอยู่ข้างนี่บ่ะ <laughs> เห็นมันอันนั้นก่อน บ่ได้ไม้ปีกไม้เพิ่นน่ะพาใช้ตะกี้พุ่น ยังไม่ใช่นะ เออ ผ้าใหญ่นั่นไปใช้บ่ดูบ่ หาผ้าใหญ่มาให้แม่ดูค่ะ
แม่ตอนนั้นแม่สิไปตู้ที่หมูจะปิ้งไก่
ได้ไปก็ไป
ไปตะพอ
เอาเงินน้ำโถมาเลยลูก ไปชื่อไปหาปิ้งไก่มากินกับข้าวลูกเด้อ
น้ำโถบ่เห็น
เห็นไหม ไม่น้ำหันได้ลูกเอ้ย
แม่บ้านน้ำโถ
ลูกก็อยากกินข้าวแล้วบัด เห็นมาลูกเอ้ย ไปชื่อปิ้งไก่มากินกับข้าวบ่รู้บ่
ปิ้งหมู
ปิ้งไก่กับปิ้งหมูโดยไปชื่อไปดูไป เมื่อข้าวอยู่เฮือนนะพุ่นเด้อเด้อ บ่ได้มาใช่บ่ ไม่เอาข้าวอยู่เฮือนพุ่นแล้ว อยากกินข้าวเลย อ้าย เอาน้ำเย็นมากินเด้อเด้อ ก้าวขอกินน้ำเย็นน้ำป้า วันนี้เราไปอยู่เฮือนครับ มีน้ำเย็นกินครับ ขอน้ำเย็นน้ำน้ำมากินแน่ มันฮ้อนนี่ สับดินพี่น้อง ให้มันเจ็บก่อน สับได้จักหน่อย เอาน้ำมาหดเอา เอ้ย ดินเพิ่นกะหญ้าจกเลยเนาะ หญ้าจกหนองชาติเลย ดินแถวชื่อน่ะ เฮ้อ ไป อ้าว เพียงมูลพี่แล้ว เออ เพียงตัวเทิงพี่ มองฮอดตีนเจ้าหั่นได้ ฮอดตีนเจ้าหั่น มันเพียงตัวเทิงนี่ นี่ เขาว่าให้มันเพียงอันนี้ ตามขันนี่มา อันขันมานี้ ค่านี้ดิน นี่ มานี้ เออ จะนอนกับเพียงเลย กูเด้อน้ำกินเด้อ ไอ้ต้าเมื่อเอาน้ำเย็นอยู่ จักนอกจักไรกะ เพราะว่าแต่มันเพียงกันสักหน่อยพุ่นแล้ว ให้มันเพียงกันนะ เดี๋ยวเอาน้ำมาหดให้มันแน่นก่อน เพราะว่าดินเพิ่นก็บ่ได้ส่งพี่น้อง เพิ่นจกหนองสระเพิ่นก็ยาเลย มาจกเทื่อเล็กเทื่อน้อย บัดคนเอาบัดหลายบัดนี้เนาะ มันก็เบิด เลยบ่พอคน ถ้าเพิ่นมาจกใหม่อีกพุ่นแหละ สิเอามาใช้อยู่จักหลังอีก พอมันสูงขึ้นแน่เนาะ ว่าเฮาเช็ดบันไดเฮาก็ต้องให้มันสูงขึ้นอีกหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย ให้มันเพียงกับดินตัวเก่านี่ โอ้ย เมื่อยเนาะ น้องเตยจะเอามาถมได้แต่คานนี่แหละ เฮ็ดประมาณจักห้าขั้นพี่น้องเอ้ย ขึ้นเลยเนาะ เอาน้ำมาหดก่อน น้ำมาหดน้ำก่อนเนาะ ให้มันเจ็บแน่ มันเจ็บลง น้องเตยไปเปิดน้ำมาใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย สายมาเปิดน้ำก่อน เปิดน้ำหดน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ให้มันเจ็บแน่เนาะ ดินมันอมน้ำ ยิ้มน้ำ ก็ได้ โอ้ สายกระชั้นนี่บ่เทิงค่ำเนาะ อันนี้ก็ทำได้ตรงนี้พี่น้อง เพื่อนแล้วสิ แมงเตอร์กับสิทายแต่อยู่เพื่อนน้ำตาลนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็อย่าพาเปิดผ้าหน้ากันเด้อเนาะเป็นจังไดก็เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องคอปเตอร์แน่เนาะ กับคลิปนี้แมงเตอร์ก็จะขอจบคลิปไปก่อนเนาะเอาก็ไปช่วยขีดินช่วยแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยให้ขึ้นมาให้เที่ยงนี่แมงเตอร์ก็ มา ใส่น้ำให้มันเก็บก่อน อ่ะ ไปซะรับคลิปนี้แมงเตอร์ก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อเนาะสบายดีพี่น้องว่าสุขุสุขคนพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเนาะ มาเห็นเรียกคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยขอมา ให้กำลังใจกันคือเก่าเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขุสุขคน พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย